และตอนนี้สู่เข้าสู่ในจุดประเด็นหลักก็คือเราจะจำแนกหินยังไงดูหินยังไงให้เป็นตัวอย่าง ให้อาจารย์มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น หนึ่งชั่วโมงได้แต่หลักครับความชำนาญความเชี่ยวชาญเนี่ยต้องใช้เวลาและสิ่งสำคัญต้องมีตัวอย่าง นะฮะ ผมเรียนเนี่ยสิ่งที่ให้ผมอาจารย์ทำต่อไปเนี่ยก็หมายถึงว่าสมัยตอนที่ผมเรียนเบื้องต้นที่มาเชียงใหม่เนี่ยผมใช้เวลาสามเดือนในการเรียนพื้นฐานเรื่องหิน จำแนกหินให้เป็น นะฮะสามเดือน สิ่งที่เกิดขึ้นในการเรียนสองอาทิตย์แรกผมแยกหินไม่ออก ดูไม่ออก ผมก็เดินไปถามอาจารย์ผมอาจารย์ดูไม่ออกเลย สิ่งที่วิธีการที่อาจารย์ผมสอนก็คือว่าพอเราเริ่มเรียนทฤษฎีไปมีตัวอย่างอย่างเงี้ยวางในห้องแลบให้นักศึกษาได้เรียน ดูแล้วสองอาทิตย์ ไม่รู้เรื่องเลยตายแน่ให้ทำอย่างไรดี เดินไปถามอาจารย์เลย อาจารย์เขาบอกว่า เรียนหรือเปล่าตั้งใจเรียนเปล่า เข้าเรียนครับอาจารย์ฟังเลคเชอร์อย่างดีเลยครับอาจารย์พูดเข้าใจครับแต่ไปดูของจริงดูไม่ออก อ่าแกก็เริ่มแกก็ถามก่อนไง เฮ้ยมันมีพื้นฐานหรือเปล่ามันมีทฤษฎีหรือเปล่า อ่าเข้าใจแกถามพอแกถามเราก็ยืนยันไปเพราะเราทำอย่างนั้นจริงๆ แกก็บอกเอางี้ หลังตึกเรียนของมช.ภาควิชาธรณีมช.มีก้อนหินกองเต็มไปหมดเลยเพราะนักศึกษารุ่นพี่ออกสนามขนตัวอย่างหินกลับมาจากภาคสนามแล้วก็มาศึกษาแล้วก็เก็บไว้ นะฮะทิ้งบางอย่างก็ทิ้งไว้เป็นเป็นกองเลย นะแกให้ชื่อหินผมมาวันแรกเนี่ยครั้งแรกสิบชื่อ ไปหาตัวอย่างหินในกองพวกนั้นมา ตามชื่อเนี่ยเอามาส่งแก ผมใช้เวลาสามวันหาตัวอย่างหินสิบชื่อสิบสิบตัวอย่างที่ตรงตามชื่อที่แกให้มา ถูกจำได้เลยว่าถูกหกก้อน จากสิบ นะแกก็บอกอ่ะโอเค ครั้งที่สองพอไปแกแกเอาให้ตอนนี้เป็นยี่สิบชื่อ ให้ไปหามีซ้ำด้วยมีของใหม่ด้วย ไปหามาใช้เวลา สามสี่ วันเหมือนกันเยอะขึ้นก็ถูกประมาณสักสิบสอง สิบสามก้อน ครั้งที่สามแกให้มาสามสิบชื่อฮะ ก็ซ้ำเหมือนเนี่ยมีซ้ำด้วยอะไรด้วยนะฮะเข้ามาเพิ่มมาทีนิดใช้เวลาเข้าไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง เอาไปส่งแก แล้วแกก็ถามครั้งที่สามที่เอาไปส่งเนี่ยแกถาม แล้วคุณรู้ได้ไงไอ้หินก้อนนี้มันเป็นหินชื่อนี้ที่คุณเอามาให้ผม ผมก็อธิบายว่านี่ไงอาจารย์ถ้าเป็นหินก้อนนี้มันเป็นหินอัคนีมันดูแล้วมันมีประกายมันเทียบกับหินจินดาเนี่ย หินสีสีเหมือนกันเนี่ยแต่มันวาวกว่าเยอะแข็งกว่าเยอะความรู้สึกอะไรพวกนี้คมกว่าเยอะ เออ นั่นแหละเขาบอกแกก็บอกถ้าเป็นหินเนี่ยอย่างเงี้ยเนื้อขาวๆเนี่ยมันแร่เนี่ยดูออกแล้วมันเป็นเฟลสปาร์กับอ่าอ่า ควอตซ์แล้วก็พวกไมก้าพวกแร่สีดำก็เรียกว่าแกรนิตถ้าเนื้ออย่างนี้เป็นเนื้อเป็นผลึกด้วยเอาแว่นส่องดู เนี่ยอันนู้นหินแต่ละก้อนอธิบายไปแกบอก ก็นั่นแหละก็ทฤษฎีที่คุณเรียนเนี่ยก็ถูกแล้วคุณก็รู้แต่คุณมีเวลาไปดูให้มันชำนาญไหม สิ่งที่แกบอกว่ามันต้องใช้เวลาว่ามันมันไม่ใช่ว่ามันจะมารู้ได้ทันทีนะเป็นว่าถ้าใครสังเกตเร็วอะไรได้เร็วเนี่ยจำได้เร็ว พื้นฐานต้องจำก่อนนะ จำตัวอย่าง นะแล้วก็จะดูออกต่อไปเรื่อยๆงั้นสิ่งที่เป็นหินพื้นฐานเนี่ยถึงต้องให้อาจารย์ได้ดูกัน นะคราวนี้เอาหลักไปนิดหนึ่ง หินตะหินอัคนีมีหลักนะครับในการจำแนกเบื้องต้นหินอัคนีใช้สี ในการจำแนกได้เพราะว่าสีของหินอัคนีสะท้อนกับองค์ประกอบของแร่ นะครับ หินตะกอน หินแปรใช้สีในการจำแนก หินไม่ได้การดูสีหิน ที่เป็นอุปกรณ์ สัมพันธ์ในการแยกได้เนี่ยจำแนกหินได้มีแต่เฉพาะหินอัคนีครับ นะจำไว้เลยเพราะสัมพันธ์กับแร่ที่มันประกอบ สองตัวอย่างนี้คือหินอัคนีที่เป็นผลึกเย็นตัวใต้โลกเหมือนกันแต่สีต่างกัน เพราะว่าองค์ประกอบของแร่ต่างกัน แร่ที่เป็นองค์ประกอบหลักของหินอัคนีมีอยู่ สามถึงสี่ ชนิด เป็นพื้นฐานหลักนะแต่มีอย่างอื่นอีกเยอะนะครับตัวหลักๆคือควอตซ์ นะครับ ซิลิก้าเนี่ย เอส ไอ โอ ทู เป็นแร่ควอตซ์อันที่สองเฟลสปาครับสีน้ำนมเดี๋ยวฐานแร่อาจารย์จะได้เห็นตัวอย่าง นะครับอันที่สามแร่ที่เป็นองค์ประกอบทาง พวกกลุ่มแอมฟิโบไฟล็อกซีนซึ่งมีเหล็กกับแมกนีเซียมเป็นธาตุประกอบหลักสีมันจะออกดำ นะพวกแร่ฮอนเบลไอฮอนเบนนะครับไบโอไทต์นะพวกนี้นะครับ ไพล็อกซีน นะพวกนี้จะมีเหล็กกับแมกนีเซียมเยอะเป็นองค์ประกอบ แมกมามี แร่พวกนี้นะครับเป็นองค์ประกอบในแมกมาเพียงแต่ว่า เหล็กกับแมกนีเซียม ที่เป็นองค์ประกอบในเนื้อหินอัคนีในแมกมาเนี่ยมันหนักก้อนนี้กับก้อนนี้ถ้าเท่ากันเนี่ยอันนี้หนักสอพอมัน สองจุดแปด เหล็กกับแมกนีเซียมเยอะไอ้นี่เหล็กกับแมกนีเซียมน้อยควอตซ์กับเฟลสปาเยอะ สองจุดสอง นะเพราะงั้นเมื่อสิ่งที่เกิดขึ้นแมกมาขึ้นมาเย็นตัวโดยแรงดึงดูดของโลกก็จะดึงให้หินที่เป็นหินอัคนีที่มีเหล็กกับแมกนีเซียมเยอะเนี่ยลงไปอยู่ข้างล่าง เพราะมันหนักกว่าไอ้นี่มันถอพอมันเบากว่ามันก็จะลอยอยู่ข้างบน นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวนี้คือก้อนตัวแทนของหินที่เป็นเปลือกโลกมหาสมุทร กับเปลือกโลกที่เป็นทวีป เปลือกโลกที่เป็นทวีปของเราเนี่ยวางตัวอยู่บนเปลือกโลกมหาสมุทรเพราะมันเบากว่า และมันก็เป็นพวก ซิลิก้าเยอะนะครับ มีซิลิก้าเยอะมีเฟลสปาเยอะ มันเรียกว่าหินแกรนิต นะครับเปลือกโลกทวีปที่เราอยู่กันพ้นมหาสมุทรขึ้นมาแต่ในใต้พื้นมหาสมุทรลงไปใต้น้ำโดยเป็นพื้นโลกที่เป็นเปลือกโลกพื้นมหาสมุทรเป็นหินแบบนี้ครับ นะฮะนี่คือคือที่มันต่างกันก็คือเปอร์เซ็นต์ของแร่ที่เป็นองค์ประกอบต่างกัน นะฮะงั้นจับคู่ได้เย็นตัวใต้โลกเหมือนกันเหล็กเยอะแมกนีเซียมเยอะควอตซ์น้อยเฟลสปาร์น้อยออกสีอย่างนี้เขาเรียกว่าแกปโบ อันนี้เหล็กน้อย แมกนีเซียมน้อยควอตซ์เยอะเฟลสปาร์เยอะเขาเรียกแกรนิตไอ้ส่วนที่อยู่ตรงกลางระหว่างแกรนิตกับแกปโบก็คือหินไดโอไลท์ ควอตซ์ตรงกลางประมาณตรงกลาง เหล็กกับแมกนีเซียมประมาณตรงกลางเรียกว่าไดโอไลท์เปอร์เซ็นต์ของแร่พวกนี้เท่าไหร่ รายละเอียดขอให้ดูในคู่มือที่เราแจกไปเรื่องหิน นะครับมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าหินนี้มีแร่เหล็กกี่เปอร์เซ็นต์แมกนีเซียมกี่เปอร์เซ็นต์มีควอตซ์กี่เปอร์เซ็นต์เรียกว่าหินแกรนิตนะครับมีอะไรกี่เปอร์เซ็นต์เรียกว่าแกปโบ นะอันไหนกี่เปอร์เซ็นต์เรียกว่าไดโอไลท์ ดังนั้นเพราะฉะนั้นนี่คือเย็นตัวใต้โลกหมดแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ของแร่เปลี่ยน นะครับอีกคู่หนึ่งอีกชุดหนึ่งเป็นหินที่เกิดขึ้นมาเหมือนกัน หลักการเดียวกันเลยสีอันนี้จริงๆออกสีขาว อันนี้ออกสีดำเข้ม อันนี้เทียบได้กับแกปโบ แต่ว่ามันเย็นตัวอยู่ที่ผิวโลกอันนี้ใต้โลก อันนี้เป็นภูเขาไฟฮะไม่มีเวลาตกผลึกอันนี้ อ่าอยู่ใต้โลกตกผลึกองค์ประกอบเคมีเท่ากัน แบบเดียวกันเลยเย็นตัวคนละที่อันนี้เขาเรียกว่าหินบะซอ นะฮะ อันนี้ การนี้ เปอร์เซ็นต์องค์ประกอบทางเคมีเฟลสปาร์กับควอตซ์เยอะเหมือนกันแต่อันนี้เย็นตัวที่ผิวโลกอันนี้เย็นตัวใต้โลกอันนี้เรียกว่าไรโอไลท์อันนี้เรียกว่าแกรนิต นะครับคู่กันแต่ต่างกันตรงนี้ นะครับไรโอไลท์ถ้าผุไปบางทีเนี่ยออกเป็นสีม่วง สีขาวเงี้ยจริงๆฮะแต่ถ้าผุแล้วเนี่ยเริ่มแปรสภาพแร่เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีม่วง นะฮะ ถ้าตรงกลางอันนี้ไดโอไลท์ฮะหินที่อยู่ระหว่างกลางของหินที่มันขึ้นมาเย็นตัวที่ผิวโลกแมกมาไปเย็นตัวแอนดีไซต์ สีออกกลางๆเหล็กกับแมกนีเซียมปานกลางควอตซ์เฟลสปาร์ปานกลาง นะครับเพราะงั้นหินอัคนีตรงนี้ก็จะแบ่งเป็นคู่ที่อาจารย์เห็น ได้สอง สองตัวแปรอันนี้คือเนื้อหยาบเย็นตัวใต้โลกเหมือนกัน นะครับเนื้อละเอียดเย็นตัวผิวโลกเหมือนกัน นะครับแต่ละชื่อว่าไปหกชนิดหลักอันนี้ องค์ประกอบเคมีเหมือนกัน แต่เย็นตัวต่างกัน นะครับใต้โลกผิวโลกองค์ประกอบเคมีคู่นี้เหมือนกัน องค์ประกอบเคมีคู่นี้เหมือนกันเย็นตัวที่ต่างกัน สองตัวแปรครับองค์ประกอบเคมีกับ สภาพตำแหน่งการที่มันเย็นตัวของแมกมาทำให้เกิดเป็นหินอัคนีพื้นฐานหลักหกชนิด นะจับคู่กันได้ขอให้ทำความเข้าใจตรงนี้นอกจากนี้มีหินอัคนีอีกเยอะที่ไม่ได้อยู่ในระบบนี้นะครับที่จัดแยกออกมาเช่น ที่มี หินอัคนีที่มี องค์ประกอบคล้ายๆจะเป็นกับแคปโบ เหล็กกับแมกนีเซียมเยอะแต่พบอยู่ในบริเวณที่มีความกดดันสูงมาก นะครับ คือบริเวณที่รอยต่อของเปลือกโลกชนกัน เราเรียกว่าแล้วก็มีแร่ชนิดเดียว เด่นมากเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือแร่ไพรอกซีน เราเรียกว่าหินไพรอกซิไนต์ถ้าไปแปลสภาพนิดหน่อยมันก็จะเป็นเซอร์เพนทีไนต์ นะครับไพรอกซีนแร่จะแปลสภาพเป็นเซอร์เพนทีนได้แร่เซอร์เพนทีนได้แร่เขาแปลสภาพว่าหินตัวนี้พบบริเวณที่เปลือกโลกชนกัน ถ้าพบหินชิ้นนี้ชนิดนี้นักธรณีจะบ่งชี้เลยว่าเป็นหลักฐานว่าตรงนั้นเป็นรอยต่อของเปลือกโลกสองแผ่นชนกันอย่างน้อย นะครับประเทศไทยเราพบหินพวกนี้ที่จังหวัดน่านอุตรดิตถ์สระแก้วและเบตงจังหวัดระยะ ยะลาครับ เราเลยรู้ว่า เปลือกประเทศไทยเรามีแนวต่อของอ่า อะไรนะอ่าแผ่นทวีปสองแผ่นอยู่ที่ตั้งแต่น่านสระแก้ว น่านอุตรดิตถ์สระแก้วถึงยะลาหินพวกนี้ พบเป็นแนวยาวได้แต่ไม่กว้าง ประมาณสักห้าหกกิโลเท่านั้นเองเพราะว่ามันเป็นบริเวณที่โลกชนกัน แล้วดึงหินพวกนี้ขึ้นมานะครับเป็นหินที่เป็นหลักฐานเลย นี่คือตัวที่บอกนะครับหินอัคนีที่ไม่ได้อยู่ในระบบของหินอัคนีหลักนะฮะทั่วไปเด่นๆก็มี obsidian pumice ลอยน้ำ pumice scoria ลอยน้ำ จริงๆ pumice องค์ประกอบก็คือแกรนิต scoria องค์ประกอบก็คือบาซอลต์ แต่ว่ามีเนื้อมีความพุนเยอะจนเบา นะฮะตอนที่ระเบิดระเบิดรุนแรงแล้วก็ไล่อากาศที่อยู่ข้างในในแมกมามีแก๊สด้วยหนีออกมาอย่างรวดเร็วจนเกิดรูพุนเยอะ นะครับมันก็เลยเกิดเป็นหินที่ลอยน้ำได้ scoria กับ pumice นะครับมีอะไรอีกที่อยู่นอกระบบมีอีกไหมมี เอ่อเพอร์ไลท์ หินภูเขาไฟครับเย็นตัวเร็วครับแต่เร็วนี่ไม่เร็วแบบ obsidian ช้ากว่า เกิดเป็นแก้วฮะ แต่เป็นแก้วที่ไม่ได้เป็นแก้วเนื้อเดียวเป็นแก้วเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดติดติดกัน เพอร์ไลท์เอาพวกนี้ไปในแก้วเนี่ย พอไปหลอมนะคุณสมบัติถึงหินหินอัคนีตัวนี้ที่เนื้อเป็นแก้วเนี่ยคล้ายๆ obsidian เม็ดเล็กเม็ดเล็กๆเล็กๆมาเรียงติดกันเนี่ยนะฮะ เอาไปเผาเนี่ยก่อนที่มันหลอมเนี่ยแก้วมันจะหลอมก่อนที่จะละลายนะ พอหลอมเนี่ยมันขยายตัวได้มันมีน้ำอยู่ในฟองอากาศด้วยในในเนื้อแก้ว พองได้ฮะหินตัวนี้เขาเอาไปทำอิฐมวลเบาเอาไปทำไส้กรอง นะฮะอาศัยคุณสมบัติของการที่มันพองตัวได้เพราะมันเป็นเนื้อแก้ว แก้วโดนความร้อนเข้าไปมันเป็นหนืดๆอ่ะ เหมือนว่าเป่าแก้วเป็นเป่าเป่าแก้วเป็นขวดนะฮะอันนี้ก็เหมือนกันทำได้ เพอร์ไลท์ฮะพบที่ลพบุรีนะครับ อ่าเพราะงั้นหินอัคนีคงประมาณนี้เนาะ ที่มันอยู่นอกระบบก็คงมีประมาณนี้อ่านะฮะ
หินออบซิเดียนนี่พบในไทยไหม
ไม่มีครับหินออกซิเดียนไม่ได้พบในประเทศไทยนะฮะพบที่ ภูเขาไฟ ประเทศที่มีภูเขาไฟระเบิดปัจจุบัน ประเทศภูเขาไฟในประเทศไทยเราดับไปนานแล้ว นะฮะพบที่อินโดนีเซีย อ่าฟิลิปปินส์ญี่ปุ่น นะฮะ จากหินอัคนีที่ว่ามีหินอัคนีหลักหกชนิด ใช้ความเย็นตัวนะฮะดูจากเนื้อผลึกแล้วก็ดูจากสีที่เป็นองค์ประกอบแร่นะครับได้หกชนิดแล้วก็มีหินอัคนีนอกระบบที่เป็นพิเศษก็อย่างที่เรียนให้ทราบตอนนี้ก็เป็นหินตะกอน หินตะกอน มีอยู่สอง กลุ่มจำแนกได้เป็นสองกลุ่มคือหินตะกอนเนื้อผสมกัน กับหินตะกอนเนื้อประสาน ผสมคือผสมปนเปฮะต้องมีเม็ดมาผสมกัน เม็ดอาจจะเป็นเม็ดขนาดนี้ก็ได้นี่คือเม็ดฮะ หนึ่งเม็ดขนาดนี้เขาเรียกเม็ดกรวด ถ้าเม็ดเล็กๆเราก็เรียกเม็ดทรายนะครับเหมือนทรายถ้าเล็กกว่านั้นอีกก็เป็นเม็ดดินดานเป็นเม็ดเนื้อดินดินเหนียวเนื้อทรายแป้ง อันนี้เนื้อเม็ดหินตะกอน เนื้อเม็ดเกิดจากการที่มันผุพังตามวัฏจักรของหินเนี่ยหินอะไรก็ได้หินเดิม นะครับแม้แต่อันนี้คือไม่ใช่หินอันนี้คือแร่ควอตซ์ ควอตซ์มันเสถียรที่ บรรยากาศที่สุด ความดันกับอุณหภูมิที่บรรยากาศโลกเราผิวโลกปัจจุบันมันเสถียรมากมันเลยเจอเยอะ นะฮะแล้วก็มีซิลิก้าเยอะ นะครับเพราะงั้นทำให้องค์ประกอบที่ผิวโลกเราเนี่ยเปลือกโลกเราเนี่ย ซิลิก้ากับออกซิเจนถึงเยอะในชาร์ตที่เมื่อวานผมได้นำเสนอไปนะฮะเพราะว่ามันเหลือมันเป็นควอตซ์มันเสถียรน่ะมันก็เลยเหลือเยอะถ้ามันไม่เสถียรเนี่ยมันก็จะแปรสภาพมันก็เลยเหลือน้อยกว่าเหล็กกับแมกนีเซียมอย่างเงี้ยไม่เสถียรที่เปลือกโลกเรา นะครับมันก็จะแปรสภาพไปนะฮะ